สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้าๆ มื้อนี้อ้ายครูกับพาพี่พาน้องออกมาเบิ่งบรรยากาศยามเช้าๆ กับท้องทุ่งนาบ้านเฮาครับพี่น้อง ออกมาเก็บกับดักหนูเอาครับพู้นล่ะครับ เป้าหมายเฮาอยู่คูสระที่มีหญ้าคาหลายๆพู้นล่ะ หมายก็หมายเก่าๆล่ะพี่น้องเอ้ยมาหาส่งท้าย ถ้าบ่ออกมาหาก็บ่มีคลิปสู่พี่น้องเบิ่ง อ่าครับมาติดตามลุ้นกันครับว่าเฮาสิมีโตบ่ นี่ครับ ทุ่งนานาปังครับของไทบ้านเขาเจ้า ออกมาย่างไล่นกไล่กาให้เขาเจ้าซุมื้อครับ หวังว่าสิได้มีอิหยังให้พี่น้องเบิ่งแหน่เนาะซั้นเนาะ แต่นี่ครับหาหนูนะครับ ช่วงท้ายฤดูกาลเนาะ สิบอกว่าเมื่อคืนฝนตกพี่น้อง โอ้ยตกก็มาตกพอยับแยบยับแยบ ตกพอดินบ่ไงบ่เขาเจ้าว่า อ่าครับผม เดี๋ยวเข้าหมาย เฮามาติดตามกันลุ้นว่าอ้ายครูสิได้มีโตมีแต้มฝากพี่ฝากน้องบ่ มื้อนี้ใส่กับไว้บ่ถึงสิบหลังดอกพี่น้อง เพราะมันเป็นหมายเก่าแรงมันบ่มีหม้องใส่ ออกมาย่างเลาะแต่บ่ายสองบ่ายสามโมง สั่วสิแล้วก็ห้าโมงแลงครับ โอ้ หายากอยู่ครับบ้านเรา ช่วงเปลี่ยนถ่ายฤดู จากฤดูร้อนสิเข้าฤดูร้อนร้อน <laughs> บรรยากาศยามเช้าพอได้อยู่ครับ สวยๆมานี่ร้อนตับแตกเลยพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวถึงหมายอ้ายครูถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับ นี่ครับผมสภาพหมายของเฮามื้อนี้ เบิ่งว่าพี่น้องคันแท้คันคูสระหญ้ารกๆครับ เพิ่นก็มาถางทางยิงจนแปนเอิดเติดแล้วพี่น้อง มื้อวานนี้อ้ายครูสิบอกว่าหมู่เฮ็ดด้ามเกี่ยว บ่แม่นเฮ็ดอะครับ เสียครับ จักหลงวางไว้หม้องใด ใส่กลับไว้แล้วก็ย่างเลย ก็จักถิ้มไว้หม้องใด เอาล่ะพี่น้อง ผมใส่ไว้หนึ่งหลัง สองหลัง หลังที่สามใส่ไว้ตรงนี้ครับ แต่สิบอกว่าหลังหนึ่งเกิดอาการกับหายครับ เหลือแต่กองข้าว โอ้ย คือมาตื่นเต้นเร็วแท้มื้อนี้ หลังสามหลังแรกเลย บ่มีหม้องใส่แล้วพี่น้อง ผมใส่ตุ้มรวมกันไว้นี่แหละ นี่ไหมพี่น้อง เอ้า กับก็ผูก เอาพี่น้อง เดี๋ยวผมหากับก่อน เนี่ยพี่น้อง มีหยังผิดสังเกตนะครับ กองข้าวผมบ่ได้ใส่กองใหญ่ปานนี้ แล้วกับดักผมใส่หม้องนี้ผมก็ผูก กับเสียแน่ๆครับพี่น้อง แล้วก็กองข้าว โอ้ กองใหญ่ขึ้น โอ้ย นี่แหละครับ บ้านเฮา หากินไผหากินมันบ่เป็นนะครับ น่าสิหยิบกับผมไปแล้วก็เอาข้าวมากองยิงเอาครับ เพราะตรงนี้ทางหนูมุ่นอีหลีเลย โอ้ ผมมาแต่บ่ายสามโมงพุ้นเด้พี่น้อง บ่มีคนมาหาดอกตอนนี้ เพิ่นสิมาตอนค่ำตอนแลงว่ะ โอ้ น่าเกลียดครับ น่าเกลียด อะ จั่งซี้ก็แย่อยู่ครับ เนี่ยพี่น้อง คนแท้ๆ อีกหลังหนึ่งครับ นี่หมายผม โอ้ย แล้วผมใส่ไว้เนี่ย นี่ครับพี่น้อง บ่ได้ออกมาเลาะครับ เมื่อคืนนี่ฝนตก กับผมผูกทุกหลังเลยพี่น้อง สิบอกให้ แต่นี่ เบิ่งแหน่ เพิ่นมาขวยหญ้าเป็นเวิ้งไว้ โอ้โห สุดยอดมนุษย์ เบิดคำสิเว้าเลยครับ โอ้ย งึดแฮงพี่น้อง กับผมใส่ไว้ห้าหลัง เห็นได้คืนอยู่สองหลังครับ โอ้ย เอา ผมสิเว้าสู่ฟัง หลักความเป็นจริง เอาหนูเนี่ยเอาไปโลด ผมบ่ว่าดอก แต่กับนี่ถอดไปนำเฮ็ดหยัง โอ้ย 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 มันสิเหลือบ่พี่น้อง แถวนี้บัดนี้ ป๊าด งึดหัวใจคนแท้วะ อะ ติดตามกันไปครับพี่น้อง บ่แม่นหนูดึงไปดอกครับพี่น้อง โอ้ ฮอยแหวกหญ้าเป็นเวิ้งเลย เนี่ย เห็นบ่ หลังซุมบ่ติดเนี่ย อยู่ซื่อปกติ โอ้ ซังคนเด้ เอาครับผม ซ่างมันครับ เอานี่พี่น้อง นี่หมายผม แล้วนี่กองข้าวผม เสียอีกแล้วครับ โอ้โห สุดยอดเลยอีหลีพี่น้อง ป๊าด คนบ้านนี้แหม โอ้ย บ่เสียแน่นอนครับ ผมผูกไว้เอง เพราะผมเคยมีประสบการณ์อยู่แถวนี้ ใส่กับไว้แล้วบ่ผูก ยามหนูมันดีดกิน มันโดดออกครับ แล้วหาบ่พ้อ มาหาพ้ออยู่ข้างล่างนี่ โอ้ย โอ้ย นะครับผม เบิดกำลังใจเลยครับพี่น้อง คนหากินนำกัน นี่ครับ หลังเสีย อยู่ครับ อยู่ใกล้ๆกันแหละ หมายก็มีครับจั่งซี้ บ่หยิบครับ หลังนี้บ่ติด โอ้ โอ้ น่าเกลียดครับ ยอมอยู่ ยอม ยอม ยอมหัวใจคน เอา เสร็จแล้วพี่น้อง โอ้ ถึงกับเซ็งเลยครับ เอา ถ้าเกิดสมมุติเว้าตรงๆว่าถ้าหนูติด เอาแต่หนูสิบ่ว่าดอกพี่น้องเอ้ย และเป็นไปบ่ได้แน่นอนครับ หญ้าคาพี่น้องคิดเบิ่งคนเราสิรกยังรกยากอยู่ ลำพังหนูสิดึงขาดไปบ่มีทางครับ โอ้โห งึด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  พอกระเทินนี่คือบ่เก็บไปเบิดโลด น่าเกลียดครับพี่น้อง โอ้ย ผู้ใดเคยเจอประสบการณ์คือผมบ่นะ กับหายไปสามหลังครับ ในหลังที่หายนี่ โอ้โห ข้าวนี่ฮอยหนูเก็ดเต็ม โอ้ย เบิดคำสิเว้าพี่น้อง อะ ซ่ามหัวของเขาเจ้าครับ ก็ให้เจริญเจริญแล้วกันคนหยิบไป หากินนั่นนี่ครับ ผู้ใดก็หาหมานครับ โอ้ อย่าลืมว่าคนหากินนำกันบ่น่าเฮ็ดกันดอก ถ้าสิเอาก็คือบ่เอาไปแต่โตหนู เอาไปหยังกับ อ่ะครับผมพี่น้อง สำหรับคลิปนี้อ้ายครูขออนุญาตเอาลงเด้อพี่น้อง เผยแพร่ให้พี่น้องเบิ่งว่าเนี่ยคนบ้านผมก็มีคนแนวนี้กัน ไปใส่หนูทับทางกันเฮายังเอิ้นบอกกัน อันนี้บ่มีผู้ใดมาใส่นำผมแท้นะครับ โอ้ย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  ผมว่าผมมาค่ำบ่บ่อยผมมาแต่สามโมงแลง ซั่วสิแล้วก็สี่ห้าโมง อ่ะครับผมซ่ามหัวมันครับ คลิปนี้อ้ายครูก็ขอฝากไว้แค่นี้แหละครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชม ขออ้ายครูระบายเนี่ยโอ้ยเมื่อยใจแฮงคนบ้านเดียวกันนี่แหละครับ สำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับผม สวัสดีครับ